ลดประชดร้อนเบนซ์ในฝันที่ทุกคนเอื้อมถึง วันนี้นะเจ้ามิ้นจะมาลดราคาเบนซ์ทุกคันที่อยู่ตรงหน้านี้นะเดี๋ยวจะบอกว่าคันไหนลดจะได้พ่อง รถยี่ห้อนี้นะเบนซ์นี่มันมีเสน่ห์ของมันป่อน้องมิ้นเนี่ยเมาขนาดเลยชอบมากเป็นรถในฝันของคุณพ่อ และมิ้นก็เชื่อว่าเบนซ์พวกนี้ต้องเป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนค่ะ วันนี้จะลดราคาลงแบบราคาแบ่งกันใช้นะ ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยอันดับหนึ่งต้องยกคือยี่ห้อนี้เลย แล้วก็เรื่องของวิศวกรที่เปิ้นกึดมาในเรื่องของลงรายละเอียดและ detail เนาะคือ detail ของมันคือรายละเอียดมันเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยทุกอย่างทุกอันมีเซ็นเซอร์หมดประตกประเสี่ยง แม้แต่ลมยางยังมี ของพวกนี้ตอนออกมาใหม่ๆ 2 ล้านไป 3 ล้านสูงสุด 4 ล้าน แต่วันนี้นะคะ มาในงบที่ทุกคนเอื้อมถึงนั่นก็คือบัตรถึงล้าน มิ้นเนี่ยจะบอกขึ้นเลยว่าแต่ละคันที่มิ้นลดราคานี่นะบ่ได้ว่าลดและขายขว้างลูกค้านะเจ้า แต่ลดในส่วนนี้เนี่ยลดราคาเหมือนแบ่งกันใช้ คือมีการห้าประกันให้ลูกค้าต่อย 3 ปี 30,000 กิโลถ้าเกิดว่าซื้อไปนะคะ ลูกค้าสามารถเอาเข้ามาเปลี่ยนของเหลวสิ้นเปลืองได้ในของเหลวสิ้นเปลืองพวกนั้นน่ะก็คือหมู่น้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะคะ น้ำยาหล่อเย็นต่างๆ รวมถึงไส้กรองแอร์ปัดน้ำฝนนะคะ นอกนั้นยังมาปอนนะเจ้า เช็ค service code ฟรีตลอดการใช้งาน ในที่นี้หมายความว่าในหน้าจอถ้าเกิดขึ้นโค้ดอะไรมา ลูกค้าบ่ฮู้อ่ะน้องมิ้งมันแบบว่าอย่างใด เออเช็คคือปีกำได้ก่อถ้าที่อื่นนะ500ถึง1,000 บาทจิ้มนะคะ แต่ของเราค่ะ ถ้าเป็นลูกค้าเรานะคะ ฟรีตลอดการใช้งานไปเลยนะเจ้า ตัวนี้นะคะคอนเซปต์ของเราคือ ลดประชดร้อนในราคาแบ่งปันกันใช้ขอเริ่มต้นที่คันนี้ค่ะเบนซ์คันเล็กๆ น่ารักน่ารักของเรานะคะ CLA 250 AMG คันนี้จดทะเบียนเมื่อปี 2014 ค่ะ รถ 2557 นะเจ้า ตัวนี้เป็นตัวเล็กรุ่นยอดนิยม ถ้า A Class ของเขาเนี่ยก็เรียกว่าถ้าเทียบกับยี่ห้อทั่วไปนะคะ ก็คือถ้า Honda ก็คือ City มันเป็นไซส์น้อย ตัวเนี้ยจะขับเคลื่อนล้อหน้านะเจ้า แต่ว่าการออกแบบของเขาเนี่ยที่ออกมาก็คือให้มันดูวัยรุ่นที่สุด ขออนุญาตเปิดให้ทุกคนดูนี่เห็นไหมขอบประตูนี่นะเจ้าเป็นแบบ frameless หมายความว่าไม่มีกรอบด้านบน แล้วก็ห้องโดยสารข้างในค่ะ ช่องแอร์เป็นทรงกลมนะคะ ที่มันจะดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยนะคะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์คอแล้วนะ เบาะนะคะเป็นผ้าที่เป็นแบบหนังสลับผ้า feel ถ้าเป็นรถหรูๆเขาเรียกว่าผ้า Alcantara เนาะแต่อันนี้ไม่ใช่ มันจะเป็นผ้าของมันเอง แล้วก็ติดตะเข็บสีแดง แล้วก็เบาะนะคะ ลักษณะ bucket seat หลังคา panoramic sunroof นะคะ ซึ่งเปิดได้ครึ่งหน้านะ อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ หรือว่าแบบคนผู้ชายเนี่ยก็ขอมาตรฐานชายไทยไม่เกิน 170 นะ เพราะว่านั่งข้างหน้าเนี่ยห้องโดยสารมันจะพอดี ถ้าตัวสูงหรือตัวใหญ่กว่านี้อาจจะบะแนะนำนะคะ แต่คันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปออกใหม่นะ ราคา 2,490,000 บาท กระจังหน้านะ สังเกตถ้ามันจะมี CLA 250 กับ CLA 200 ถ้าตัวท็อปนะคะ ตัว Diamond จะเป็นจุดๆสีเงินนะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เครื่อง 2,000 ซีซี 211 แรงม้า ถ้าอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 16 กิโลเมตรต่อลิตร เดี๋ยวเปิดให้ดูในห้องเครื่องนิดนึงสำหรับคันนี้ คันนี้นะ เลขไมล์อยู่ที่ 122,310 กิโลเมตรนะคะ 990,000 นะ แต่อย่างที่บอกค่ะ แถมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าฟรี 3 ครั้งนะคะ หรือว่า 30,000 รับประกัน 30,000 โล หรือว่า 3 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งคันนี้นะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่ง เครื่องแบบเดียวกันเลย แต่คนละสีและอันนั้นจะไมล์น้อยกว่า ตัวนู้นนะคะเป็น CLA 250 AMG เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีพิเศษค่ะ สีม่วงนะคะ ตัวนี้เลขไมล์น้อยมาก ไมล์แค่ 39,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ลักษณะตัวถังข้างนอกเป็นสีม่วง แต่ว่าถ้าดูไกลๆจะเป็นสีเหมือนเป็นสีดำแต่มันคือสีเปลือกมังคุดนะคะ เบาะภายในลักษณะเหมือนคันสีเทาเมื่อกี้เลยนะ แต่ต้องเปิดนิดนึง นะคะ นี่ หลังคาพานอด้านบนนะคะ อย่างที่บอกมันเหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กยังไง มิ้นเนี่ยสูง 165 <laughs> ยัดตัวเองเข้าไปไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เห็นไหมเนี่ยขามิ้นจะติดนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กๆกว่านี้นะไซส์มินิอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นผู้ชายนะคะ ตัวเล็กๆก็จะแนะนำมาตรฐานชายไทยไม่เกิน 170 นะคะ พอได้อยู่ขยับออกมา นี่นะคะ แต่เขาเนี่ยจะขับหน้านะคะ แล้วก็ปรับพวงมาลัยคันนี้จะไม่มีปรับพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะ มันจะใช้ดึงข้างล่างนะคะ แล้วดันขึ้น ดันลงแบบนี้ นี่นะคะ นี่ แต่ลักษณะเห็นปะ มันดูทันสมัย มันดูแบบ มันดูวัยรุ่นนะคะ เพราะมันมีนาฬิกาตรงกลาง ตรงกลางคือมันมีนาฬิกาเลยนะเจ้า ไปดู แต่ว่าคันนี้นะไม่ได้ 990,000 นะ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า ล้านกับ 90,000 นะคะ เพราะว่าไมล์เนี่ย ไมล์แท้อยู่ที่ 39,000 กิโลเท่านั้น ก็คือไมล์น้อยมากๆ ถ้าเปรียบเทียบจากระยะปีนะคะ หารเฉลี่ยกับการใช้งานเนี่ย ก็คือ วิ่งปีหนึ่งไม่ถึง 5,000 โลเลยมั้งเนี่ยนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 211 แรงม้า อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ อยู่ที่ประมาณ 16 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่ง 2 คันนี้ได้เคยทดลองใช้มาละ ประหยัดจริงนะคะ เพราะมีลูกค้าของเราที่ซื้อไปใช้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบว่าสาวๆชอบนะคะ นั่นก็คือ CLA 250 AMG มาดูเจ้าตัว C Class กันบ้าง C Class ก็ถ้าเทียบกับยี่ห้อ Honda ทั่วไปคือ Civic นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่มิ้นชอบใช้ ขออนุญาตมาดูที่ตัว Exclusive กับตัว AMG และเอ้ยไม่ใช่ AMG Exclusive กับ Avantgarde ละกัน 2 คันนี้นะคะ ตอนออกมาใหม่ๆค่ะ คันสีขาวตรงนี้นะ 2,600,000 2,640,000 แต่คันสีดำตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 2,990,000 บาทดู ลักษณะของด้านหน้านะคะ แตกต่างกันหมดเลย กระจังหน้าตรงนี้นะคะเนาะมีตัวนี้ซึ่งเปิดปิดได้และตัวนี้เป็นดาวลอย ส่วนตัวเอวังกาศเนี่ยเป็นดาวจม ซึ่งจริงๆนะคันนี้น้องมิ้นชอบขนาดเลยเวลาใช้งานนะคะ มันประหยัดนะ แล้วมันก็สามารถดูแลตัวเองได้ด้วยเพราะมันเป็นไฮบริด มันเป็นเบนซินและก็ไฟฟ้านะคะ เวลาที่ขับไปมันสามารถชาร์จตัวเองได้ คันนี้จดทะเบียนเมื่อปี 2018 ค่ะ 990,000 ทั้ง 2 คันราคาเดียวเลยนะคะเอื้อมถึงไหมล่ะ ไม่ถึงล้าน ออกใหม่ 2 ล้านกว่านะคะ ตัวนี้นะ จดทะเบียนเมื่อปี 2018 2561 นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าใช้จริง แล้วก็คันนี้นะ เห็นไหม มีข้าวของเนี่ยนะคะ เก็บของอะไรได้สะดวก นี่เห็นไหม นี่นะ นี่ข้างล่างก็มีที่ เขาเรียกว่าเอาขวดน้ำไว้เก็บของได้ แล้วก็ที่เก็บของตรงกลางจุใจค่ะ เนี่ยเห็นไหม ช่องเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวเอวังกาศเนาะ มันก็จะไม่มีหลังคา แต่ว่าส่วนตัวชอบอยู่แล้วเพราะว่าแดดมาลงหน้าดีนะเจ้านี่นะ ข้างในก็ดูทันสมัย มีนาฬิกาให้นิดนึงนะคะ แต่ว่าช่องแอร์เป็นทรงกลมค่ะ ดูทันสมัยเหมาะสำหรับวัยรุ่นอย่างเรา ใครที่เป็นแบบ feel แบบผู้บริหารนะคะ และยังอยู่ในช่วงวัยรุ่น หมายความว่าไม่ได้มีครอบครัว ไม่มีลูกเล็ก อันนี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่าไซส์เท่า Civic นะ ไปดูข้างหลังที่เก็บของก็ค่อนข้างที่แบบจุใจ มิ้นเป็นคนชอบเก็บของ เนี่ยเห็นปะ เต็มมากนะคะ กระเป๋ากี่ใบ รองเท้ากี่คู่ น้ำนะคะ เป็นคนกินน้ำเยอะก็พกน้ำกันเป็นนี่เลยค่ะ แพ็คนะคะ นะ เก็บของได้จุใจมากนะคะ นี่ตรงนี้นะ สำหรับสาวๆที่ของเยอะบอกเลยว่าตอบโจทย์ เพราะเนี่ยเราก็ใส่ของเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถพับเบาะได้ด้วยนะตรงนี้นะคะ กดพับ ดึงตรงนี้นะ แล้วพับด้านหน้า นี่เดี๋ยวพับให้ดูว่าพับยังไง นี่ นี่ค่ะพับแบบนี้ได้เลยเห็นไหมแล้วก็มีช่องแอร์สำหรับคนนั่งด้านหลังด้วยนะคะ เป็นช่องแอร์เล็กๆ อย่างที่บอกคือมันคือไซส์ Civic นะคะ คันนี้ก็ 990,000 อีกคันนึงค่ะ ตัวนี้ตัว Exclusive เห็นไหมแม็ก นะคะ มันก็จะดู Exclusive นิดนึงสำหรับใครที่ชอบอะไรดู luxu ลูกค้าที่ซื้อรถรุ่นนี้ไปบอกว่า feel เหมือนเจ้าหญิงเลยค่ะ บอกพ่อว่าหนูชอบแบบนี้เพราะมันเหมือนเจ้าหญิง ข้างในนะคะ เขาจะตกแต่งเป็นสีแบบเบจหรือว่าสีแบบเนื้อๆทำให้แบบมันดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะ พวงมาลัยนะคะ จะ feel ลายไม้นิดนึงนะราวบันไดตรงนี้จะเขียนว่า Mercedes นะคะ ด้านข้างนะคะ ปุ่มเปิ่มตัวนี้ด้วยความที่เป็นสีอ่อนจะทำให้รถเนี่ยดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้น เปิดดูข้างหลังกันบ้าง เห็นไหม ข้างหลังนะคะมีช่องแอร์เหมือนกันแต่ว่าการตกแต่งภายในแค่คนละสีเท่านั้น แต่คันนี้เนี่ยเลขไมล์น้อยนะ เลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่แค่เพียง 96,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะอ่ะมาดูนิดหนึ่งเห็นไหมเห็นไหม Plug-in Hybrid อย่างที่มินบอกว่ามินชอบในรุ่นนี้นะ เพราะว่าเวลาที่เราขับไปอ่ะเราสามารถกดให้เขาชาร์จตัวเองได้นะคะ ที่ปุ่มตรงกลาง การใช้งานตรงเนี้ยคือแบบถ้าเกิดน้ำมันจะเสี่ยงเนาะน้ำมันจะหมดแล้วอะค่ะ ก็คือกด ชาร์จแบตตัวเองได้อีกประมาณเกือบ 20 กิโลนะคะ ให้เขาชาร์จแบตตัวเองไปแล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านหลังเมื่อกี้แตกต่างกันมีนิดนึง นี่มันจะค่อยๆ soft open แล้วก็มีตัวนี้นะคะ จะมีตัวกดให้ แล้วแต่ชอบข้างนอกแบบไหนชอบด้านในแบบไหนนะคะ สามารถเลือกได้เลยทั้ง 2 คันนี้ราคาเท่ากันคือ 990,000 บาทนะคะนะ 990,000 บาท ไอ้2ตัวนี้สามารถฟรีดาวน์และดอกเบี้ยพิเศษได้เริ่มต้นนะคะ 2.79 ยาวสุดนะคะ ผ่อนที่ 84 งวดตกงวดละ 16,000 บาท เรื่องของความปลอดภัยไม่ต้องห่วง เวลาเกิดอะไรขึ้นมานะคะ ในหน้าปัดหน้าจอโชว์หมดเลย แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ยกตัวอย่างเช่น ยางรั่ว พุ่งในหน้าจอเลยค่ะ ยางขึ้นมานะคะ มันก็จะเขียนว่า run flat indicator ได้ได้อย่างเงี้ยขึ้นในหน้าจอแล้วก็จะคอยเตือน ใครที่ใช้เบนซ์นะ แล้วก็ยังมีอุบัติเหตุนี้ต้องโทษตัวเองแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมาตรฐานของเขาใส่มาให้หมดเลย บอกมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นออกในหน้าจอ อย่างที่บอกค่ะออกใหม่ 2 ล้านกว่า วันนี้เหลือแค่ 990,000 และ 990,000 ทุกคัน ไม่ได้ว่าซื้อแล้วขายทิ้งนะ มีรับประกันให้ลูกค้าอีก 3 ปี 30,000 โลนะคะขยับมาคันถัดไปตัวนี้ค่ะ E Class นะคะ เป็น E Coupe E Coupe หรือว่า Coupe เนาะ ตัวนี้เป็น รถ E 250 CGI Coupe ที่จดทะเบียนปี 2011 นะคะ รถคันนี้เป็นรถเจียงใหม่แต่เจ้าใครที่แบบอยากได้เบนซ์ feel แบบสปอร์ตนิดนึงนะ อันนี้เลยนะคะ ข้างในนะคะตัวนี้มันก็จะลักษณะเบาะนะคะ นั่งแบบ 2 ที่นั่งแล้วก็เปิดแบบ 2 ประตูแบบ frameless นะ เบาะนะคะ ตัวนี้สามารถเปิดแล้วนั่งข้างหลังได้ด้วย นี่ด้านหลังนะคะ นั่งได้อีก 2 ที่นะ เน้น feel สปอร์ตไง เน้น feel แบบสปอร์ตดู luxu นะคะ ในงบแค่ 990,000 คันนี้เลขไมล์แค่ 110,000เอาใหม่ใหม่ใหม่แป๊บหนึ่งค่ะดับมันดับ แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเปิดใหม่ ฟึบ 110,500 ไม่ใช่ 5,144 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็เป็น AMG ด้วยนะคะ หลังคา panoramic sunroof นะคะพวงมาลัยตัดเนาะ ชุดแต่งแม็กต่างๆ AMG หมดเลย ช่วงล่าง AMG Body Styling นะคะ E 250 CGI นะ เปิดด้านหลัง เก็บถุงกอล์ฟได้วันหนึ่งถุง ถ้าเกิดว่าเราพับเบาะก็สามารถพับเบาะได้แบบ 60-40 นะคะ ใครที่แบบโอ้ยอยากได้แบบเบนซ์ feel สปอร์ตหน่อยนะคะ นี่ 2 ประตูค่ะตรงนี้นะคะ และ 2 ประตูอีกคันหนึ่งนะคะ E 200 ตรงนี้ ความแตกต่างตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบไฟหน้ารวม เมื่อกี้ไฟหน้าแยกเนาะ ใช่ อันนี้เป็นไฟหน้าแบบก้อนเดียวนะคะ E 200 คันนี้จดทะเบียนเมื่อปี 2016 ค่ะ อันเนี้ย 129 นะคะ ออกใหม่3ล้าน7นี่ ก็จะดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะเปิดให้ดูนิดนึงนะคะ คันนี้ภายในเบาะสีแดงด้วยนะคะ ใครอยากได้แบบเป็นเบาะแดงแต่ไม่ได้แบบแดงสดขนาดนั้นนะ มันก็จะเป็นแบบ feel แบบแดงดูแบบเบอร์แกนดี้นะคะ อันนี้ได้อยู่นะคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ นี่ หลังคา pano ให้ดูหลังคาข้างในหน่อย panoramic sunroof นะคะ 129 เท่านั้นนะคะ เลขไมล์คันนี้ 100,000อ่ะ เอาใหม่นะ ขอแป๊บหนึ่ง ดับเก่งนะคะทำไม่ได้อีกทีนะ 1 2 3 ปุ๊บ 154,373 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ นี่นะ เลขไมล์แท้นะคะ อย่างที่บอกทุกคันรับประกันให้ลูกค้าอีก 3 ปี 30,000 โล ของเหลวของเหลวอ่ะ <laughs> ของเหลวสิ้นเปลืองนะคะแล้วก็เช็คโค้ดต่างๆ ตลอดการใช้งาน ซื้อแล้วบ่ซื้อแล้วซื้อขว้างนะเจ้า ซื้อแล้วก็สามารถเอาเข้ามาดูแลที่เฮาได้นะเบาะพับได้แบบ 60-40 นะคะ นี่ ชอบความประตูแบบ frameless อะแต่ว่าส่วนตัว เวลาเข้าไปนั่งเนี่ยจะต้องแบบลดนิดนึง นี่เห็นไหมเนี่ย มันก็ดูสปอร์ตทันสมัยสำหรับใครนะคะ ที่แบบเอ้ยชอบความสปอร์ต เอ้ยอันนี้เป็นตัวเลือกที่น่ารัก แล้วก็ราคาน่ารักด้วยแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไปดูอีก 2 คันดีกว่า E-Class สำหรับครอบครัวนะคะ อันนี้แบบไม่มีครอบครัว แต่ถ้ามีครอบครัวมีลูกแนะนำคันด้านหลังเลยค่ะ นี่ E 300 BlueTEC Hybrid นะคะ รถที่เรามีความทรงจำกับมันเยอะเหลือเกิน ทั้ง 2 คันนี้นะ สีขาวเป็นประกอบนอก สีดำเป็นประกอบในนะคะ ทั้ง 2 คันราคาเท่ากันเลย 990,000 บาท ตัวนี้จดทะเบียนเมื่อปี 2015 เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กับ 5,000 นะคะ เป็นดีเซลไฟฟ้าค่ะ ประหยัดน้ำมันสูงสุด 20 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับเดินทางไกล ใครที่อยากได้รถที่ประหยัดและปลอดภัยแนะนำ2คันนี้เลยนะคะ ส่วนคันขาวนี้เนี่ยจดทะเบียนเมื่อปี 2015 เหมือนกันหรือ 2558 นะคะ เลขไมล์แค่ 62,500 กิโลเมตรเท่านั้นนะจ๊ะ เปิดให้ดูนิดนึง นี่ อันนี้จะภายในแบบเป็นเบาะสีดำนะคะ นี่ แล้วก็เป็นแบบผ้านะคะ เบาะหนังสลับเบาะผ้า เลขไมล์นี่ไง 63,132 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็หลังคาพาโนนะ อันเนี้ยเน้นแบบไป2คนข้างหลังมันไม่มีม่านบังแดดนะคะ ความแตกต่างเราได้ทำคลิปแยกไว้ให้แล้ว ถ้าเกิดว่าอยากดูความแตกต่างของ2คันนี้ก็สามารถแอดไลน์ส่งมาได้นะคะจะเปิดให้ดูนิดนึงก็แล้วกัน ถ้าแบบละเอียดเนี่ยรบกวนแอดไลน์นะคะ แต่ถ้าแบบว่าเปิดดูเฉยๆอะไรเงี้ยอ่ะนี่นะคะ ด้านหลังนะคะ มีม่านบังแดดหลังค่ะ แล้วก็ด้านข้างแล้วก็มีแอร์ที่เสานะคะ ความแตกต่างแต่ทั้ง2คันนี้ราคาเดียว ถ้าเกิดว่ามีรถอยู่แล้วอยากเอามาเปลี่ยนเอามาแลกนะคะ แลกได้เปลี่ยนได้ค่ะ แอดไลน์หาน้องมินนะคะ @khoncm หรือโทรหาค่ะ 063-464-6041-2 นะคะ 063-464-6041 และ 063-464-6042 รถราคาลดแบบประชดร้อนทุกคันนี้นะคะ รอคนที่อยากได้เบนซ์มาเป็นเจ้าของอยู่ค่ะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคันไหน แอดไลน์หามินก่อนได้เลย